สดชื่นกันอีกแล้วนะครับกับผลงานของผมบาสเทพบอลเมื่อวานนี้ครับที่วางไว้ให้กับหน้าช่องนะครับก็มา1นะครับหูแหวง1นะครับและยกเย้า1ส่วนอังกฤษนะครับมียกเย้าและก็ได้1มุมครับใครที่ตามบาสเทพบอลไปครับยินดีด้วยจริงๆกับเมื่อวานนี้หน้าช่องครับก็ฟินๆจุกๆนะครับ2วันติดๆแล้วนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกหน้าช่องด้วยทุกคนครับที่มากกว่าหน้าช่องครับคือในครอบครัวของเทพบอลครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ที่ผมประจำการอยู่นั้นครับเต็มเครื่องกระเบื้องแตกกันเลยทีเดียวครับในครอบครัว VIP ของเทพบอลครับมาทุกคนครับพี่เข้มเทพบอลครับผมบาสเทพบอลเบนซ์เทพบอลและก็เดนนัทเทพบอลครับไม่ทำให้ผิดหวังสักคนเดียวก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆจริงๆกับแนวทางที่ผมวางไว้ให้กับเทพบอลทุกคนที่วางไว้ให้ครับใครที่อยู่ในครอบครัวและตามกันไปยินดีด้วยจริงๆนะครับส่วนพี่ๆท่านใด FC ท่านใดครับยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะครับผมขอแนะนำเลยครอบครัวฟุตบอล VIP ของเทพบอลเรานะครับฟินๆจุกๆกันทุกวันกับแนวทางฟุตบอลที่วางไว้ให้ก็ตามนี้เลยนะครับฟินๆจุกๆครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีทางเข้าอยู่ครับอ่านสักนิดและเปิดใจเข้ามานะครับมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันมากกว่าฟุตบอลมีชนิดกีฬาอื่นเราก็มีมอบให้ทั้งวันทั้งคืนครับอันนี้ฝากไว้ด้วยครับที่สำคัญมากกว่านั้นครับสปอนเซอร์ของผมนะครับที่ประจำการอยู่นั้นครับมีอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำด้านกีฬาของเมืองไทยมากมายเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับเรานะครับจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับในการจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันขอเข้าครอบครัว VIP ของผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้บาสเทพบอลสวัสดีทุกคนครับสวัสดี FC บาสเทพบอลหน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอลแล้วก็ FC ในครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ครับที่ 22 มีนาคม 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลเยอะแยะมากมายหลายรายการเลยทีเดียวตัวผมบาสเทพบอลจัดมาให้สำหรับทีมชาตินะครับก็หน้าช่องผมจะจัดให้เฉพาะทีมชาติครับส่วนในบ้านเรามีทั้งทีมชาติและสโมสรวันนี้มีฟุตบอลสโมสรเล็กๆนะครับลีกเล็กๆที่ลงทำแข่งขันน่าสนใจหลายรายการเลยสำหรับหน้าช่องผมจัดมาให้3ตัวในช่องนี้นะครับเอาไปทีมชาติกันก่อนนะครับจะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นนะครับรับชมได้ในคลิปนี้ครับนะครับคู่แรกครับไปกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับก็นะครับประเทศมอลโดวาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมชาตินอร์เวย์นะครับคู่นี้ครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองทีมชาตินอร์เวย์บุกมาได้เปรียบพอสมควรครับบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้3ประตูกินเต็ม2ประตู1มุมนะครับเคยเจอกันมาหนล่าสุดครับเป็นนอร์เวย์ครับบุกชนะมอลโดวามา2-1ครับแมตช์แรกที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างมอลโดวาครับเอาชนะคู่แข่งครับ3เกมแพ้1เสมอ1ก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรนะครับส่วนนอร์เวย์ฟอร์มดีเหมือนกันครับใน5หลังเอาชนะคู่แข่ง4เกมแพ้1เกมไม่เสมอใครครับถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับมอลโดวาเจ้าบ้านครับจัดชุดใหญ่ลงสนามแน่นอนเรียกมาครบเลยนะครับสำหรับตัวผู้เล่นแกนหลักของพวกเขา นะครับส่วนทางฝั่งนอร์เวย์ก็เช่นกันครับวันนี้เรียกมาครบเลยก็นำโดยสตาร์ดังอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับโอเดการ์ดมากันครบนะครับวันนี้นะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับส่วนแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับวันนี้มองทีมชาตินอร์เวย์ไปได้เลยนะครับเกรดบอลต่างกันครับมารู้ว่าช่วงหลังมีฟอร์มที่ดีก็จริงแต่ผมมองว่าแมตช์นี้สู้นอร์เวย์ไม่ได้ครับตัวผู้เล่นเหลื่อมกันเยอะมากทีเดียวกับ1ประตู2ประตูที่เขาทำผมว่า ทำได้สำหรับทีมชาตินอร์เวย์ผมว่านะครับปิดประตูเสมอปิดประตูแพ้วันนี้ลุ้นเม็ด2เม็ด3เท่านั้นสำหรับทีมชาตินอร์เวย์จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับคู่ที่2ครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนยุโรปเช่นเดิมครับทีมชาติอิสราเอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของทีมชาติเอสโตเนียนะครับคู่นี้ครับคิกออฟเวลา 02:45 ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองนะครับอิสราเอลได้เปรียบนะครับบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับ1ประตูคือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันมาหนล่าสุดนะครับเป็นทีมชาติอิสราเอลชนะเอสโตเนียมา4-0ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอิสราเอลใน5นัดหลังพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะเพียง1เกมครับเสมอ1แล้วก็แพ้3เกมแต่เกมที่แพ้ทีมใหญ่ๆอย่างนั้นพวกอิตาลีฝรั่งเศสนะครับพวกนี้นะครับที่แพ้มาก็คือทีมใหญ่นั้นส่วนทางด้านเอสโตเนียครับใน5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง1เกมแพ้3เสมอ1เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มไม่ดีเหมือนกันสำหรับทีมชาติเอสโตเนียนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับอิสราเอลพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกับนะครับทีมชาติเอสโตเนียก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับส่วนแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันในคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของทีมชาติอิสราเอลไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับถึงเล่นที่สนามกลางก็จริงแต่เล่นมาหลายแมตช์แล้วในประเทศฮังการีผมมองว่า ปิดประตูเสมอปิดประตูแพ้อย่างน้อยจะมาแน่ๆ1ลูกครับลุ้นเม็ด2เท่านั้นสำหรับทีมชาติอิสราเอลผมคิดว่าทำได้ครับศักยภาพตัวผู้เล่นดูดีกว่าเหลื่อมกว่ากันเยอะสำหรับทีมชาติเอสโตเนียถึงยกระดับมาในช่วงหลังดีแต่ผมคิดว่าสู้อิสราเอลตอนนี้ไม่ได้ฟอร์มดีมากๆนะครับเวลาเจอทีมใหญ่ก็มักทำผลงานได้ดีเลือกเชียร์พวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง นะครับคู่ที่3นะครับเรามากันที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรนะครับทีมชาติกันบ้างนะครับเป็นทีมชาติลักเซมเบิร์กครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของทีมชาติสวีเดนนะครับคู่นี้ครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองทีมชาติสวีเดนบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ นะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นสวีเดนชนะลักเซมเบิร์กมาถึง8-0เลยครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาต้องย้อนกลับไปปี 2017 นู่นเลยนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับทีมชาติลักเซมเบิร์กใน5นัดหลังครับก็แพ้2เสมอ3ไม่ชนะใครถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีแต่หนักไปทางเสมอนะครับส่วนทีมชาติ สวีเดนนะครับก็เอาชนะคู่แข่งครับ4เกมเสมอ1เกมไม่แพ้ใครมีฟอร์มที่ดีมากๆในตอนนี้สำหรับทีมชาติสวีเดนนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับวันนี้นะครับทั้งคู่พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็เรียกมากันครบเลยครับตัวหลักแกนหลักของทีมชาติของพวกเขานะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงฉากกันในค่ำคืนวันนี้ส่วนแนวทางของผมบาสเทพบอลนะครับที่อยากให้เลือกเชียร์ และอยากให้เลือกมองกันนะครับมองทางด้านทีมชาติสวีเดนไปด้วยไปได้เลยนะครับฟอร์มกำลังดีจริงๆนะครับกำลังลงตัวเลือดถ่ายเลือดใหม่กำลังดีเลยสำหรับทีมชาติสวีเดนนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้อย่างน้อย1ประตูลุ้นเม็ด2นะครับส่วนทีมชาติลักเซมเบิร์กถึงจะยกระดับขึ้นมาในตอนหลังก็เป็นการเจอทีมเล็กๆทั้งนั้นนะครับวันนี้เจอของจริงผมว่าสวีเดนผ่านได้เลือกเชียร์พวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับสุดท้ายนะครับ3ทีมนะครับหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ของผมนะครับสรุป3ทีมวันนี้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของทีมชาตินอร์เวย์ครับ ทีมชาติอิสราเอลแล้วก็ทีมชาติสวีเดนครับเป็น3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับก็ฝากกันไว้ครับและฝากกันไว้ครับ FC ทุกท่านครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกๆท่านนะครับในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยครับเหตุผลของฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับที่ผมให้ครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้นะครับแบบนั้นไม่มีข้อมูลแบบนี้ผมไม่ทำนะครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลข้อมูลและความน่าจะเป็นจริงๆนะครับจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องอันนั้นคือเรื่องผลของสกอร์ฝากกันไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกท่านครับและใครที่อยากเข้าครอบครัว VP จิ้มเข้ามาเลยใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าให้อยู่นะครับฟินๆจุกๆกันทั้งครอบครัวทุกวันอยู่แล้วอันนี้ผมฝากไว้นะครับค่ำคืนวันนี้โชคดีกันทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ